ท่านสาวท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายและาโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ยะขอแนะนำท่านในเรื่องการฝึกอภิญญาหกสำหรับวิธีการฝึกอภิญญาหกก็ดีวิชาสามก็ดีทั้งหมดนี้ทำไว้จะเป็นเพียงหัวข้อเท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะมาแนะนํากันทั้งค่าการละเอียดละออจึงเกินไปแต่นี้พเพราะอะไรเพราะว่าเป็นของไม่ง่ายเกินนักและก็ไม่ยากเกินไปเพราะว่าจะถือว่ายากเกินไปคนอื่นก็ไม่สามารถจะทําได้ถ้าง่ายเกินไปก็ทําได้ทุกคนเป็นอันว่าวิชาสามก็ดีอภิญญาหกก็ดี จะง่ายสำหรับคนที่มีวิทยาอุตสาหะจริงจังเท่านั้นสำหรับคนที่ขาดวิทยาอุตสาหะจริงจังจะไม่มีผลปรากฏเลยเมื่อได้กล่าวมาถึงเรื่องจากวิชาสามผ่านมาแล้วก็ขอแนะนำแต่เพียงข้อเขคร่าวในด้านของอภิญญาหกว่าการฝึกอภิญญาหกนี้ประกอบปฏด้วย แล้วก็ทำอะไรต่ออะไรได้ทุกอย่างเช่นปฐวีกสินก็สามารถจะทำของอ่อนให้เป็นของแข็งได้เช่นน้ำอ่อนแล้วก็ทำให้เป็นน้ำแข็งได้อากาศอ่อนก็ทำให้เป็นอากาศแข็งได้หรือวัตถุสิ่งใดที่มันอ่อนเกินไปไม่สมควรกับที่เราจะใช้ก็ดิฐานให้ของสิ่งนั้นแข็งได้ นี่เป็นเรื่องของปฐวีกสินสำหรับ,บอาโปกสินก็สามารถทำของแข็งให้เป็นของอ่อนได้ทำพื้นที่ไม่มีน้ำให้มีน้ำได้ถ้าฝนไม่ตกทำให้ฝนตกได้เนื้อที่ที่มีน้ำน้อยเกินไปทําให้มีน้ำมากก่อนได้เตโชกสิน สถานที่ใดมีความหนาวเกินไปเย็นเกินไปสร้างความอบอุ่นให้เกิดได้สถานที่ใดมีความมืดทำให้เกิดแสงสว่างได้และสถานที่ใดหรือว่าเราต้องการจะทำเป็นไฟเผาผลาญอะไรก็ได้หรือทำให้เป็นไฟลุกโชนขึ้นมาดูเล่นโกโก้แล้วขู่ขวัญใครก็ได้าำรับ,บวายโยเกสินทำกายให้เบา สามารถจะเดินให้เร็วกว่าปกติก็ได้ลอยไปในอากาศก็ได้ที่เร็วกว่าหอกนี่ต่อมาก็สําหรับกสินสีแดงกสินสีแดงนี่ทําสีต่างๆที่ไม่ใช่สีแดงให้เป็นสีแดงได้กสินสีเหลืองทําสีต่างๆให้เป็นสีเหลืองได้หรือเป็นสีทองได้ อย่างเกนิเทียเขาเรียกว่าเศษดินเป็นทองเศษหินเป็นทองอย่างนี้เป็นต้นนเร่องสำรบบกระสินสีเขียวสีเขียวกับสีดำหรือว่าสีมืดมันมีสภาพเดียวกันจะฐานที่ใดมีความสมาสว่างมากเกินไปทำให้มืดได้ธอทำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นให้เป็นสีเขียวก็ได้สำรับกระสินสีขาว ก็เหมือนกันสามารถสร้างสีขาวให้เกิดในสถานที่ต่างๆได้ตามความประสงค์สำหรับโอทาเจกาสิงเสิงแสงสว่างก้สิงแสงสว่างนี่สามารถจะทำที่มืดให้สว่างได้ว่าสามารถจะเห็นของในหีบห่อในสิ่งที่เล่นรับ อย่างกับร่างกายของคนแทงเครื่องอเอ็กเรย์เราดูาร่างกายนี้มีโรคอะไรบ้างมีสภาวะเป็นอย่างไรอย่างนี้ก็ดูได้ของใต้แผ่นดินในหุบเขาเราก็สามารถจะเห็นได้เพราะว่าในที่นั้นจะมีที่มุงที่บังยังไงก็ตามแต่ว่าอาศัยกับสินแสงสว่างถ้าไม่เห็นได้คล้ายกับไม่มีอะไรปิดบงังสำหรับอากาศกับสินก็เช่นเดียวกัน อากาศกับสินนี่ก็มีสภาพเหมือนเดียวกับเส้นเดียวกันแล้วก็สามารถจะเห็นในสิ่งต่างๆวัตถุต่างๆที่มีอยู่เป็นเครื่องมองุงเครื่องบางเราก็ทําให้ว่างเหมือนกับอากาศได้หรือว่าในที่ใดมีอากาศไม่พออย่างโลกพระจันร์ก็ดีโลกร่างคายก็ดีก็บอกว่าอากาศไม่พอสําหรับมนุษย์ที่จะพึงอยู่ได้ถ้าเราไปในที่นั้น เราก็อธิษฐานให้อากาศพอดีกับความต้องการของเราก็ได้้รวมความว่าท่านที่เจริญกสินเท่าสิบรายการนี้คล่องตัวก็สามารถจะทําได้ทุกสิ่งตามที่ตนประสงค์แต่ว่าการจะทํากระสินให้ครบถ้วนมันเป็นของไม่อยากความจริงการเจริญกสินนี่ กสินทุกข้อทุกตอนทุกคนทุกอย่างจะต้องได้ทั้งชานสีทั้งหมดเอานับตั้งแต่กสินดินมาเป็นต้นเรียกว่าทั้งสิบอย่างคือหนึ่งกสินดินสองกสินน้ำสามกสินลมสี่กสินไฟห้ากสินสีแดงหกเกสินสีเหลืองเจ็ดกสินสีเขียวแปดกสินสีขาวเก้าแสงกสินแสงสว่างสิบอากาศ ตั้งสิบอย่างนี้ต้องทำไม่ได้ชานสีทั้งหมดนี่ฟังอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่นหนักใจว่าถ้าเราจะทำกรบสินทั้งสิบอย่างให้ได้ชั้ชานสีทั้งหมดชีวิตนี้ทั้งชีวิตอาจจะไม่มีโอกาสก็ได้นี่เราพูดกันแบบคนที่ไม่เคยทำ เรื่พูดกันชนิดที่เี็กว่าคนประเภทเหยียบที่ไก่ไม่พอเธอไม่รู้จักเอาการเอาจริงเอาจัง <c oughs> ด้คนดี่เขามีวิทยาอุตสาหะจริงๆเขาไม่ท้อถอยนนในเรื่องของเกสินเรื่องเกสินก็เกสินอย่าลืมว่ากสินทุกอย่างเราก็เรียกกันว่าเกสิน อาการทุกอย่างที่จะปฏิบัติก็เหมือนกันแช่รมอย่างเดียวกันเหมือนกับเรามีกระป๋องน้ำเล็กๆอยู่สิบลูกเดิมทีเดียวเราไม่รู้จักกระป๋องน้ำเขาบอกว่าน้ำแล้วกระป๋องเล็กๆนี้ท่านต้องไปตักน้ำให้เต็มเราก็ยิงเกิดความหนักใจว่าจากระป๋องนี้รูปร่างมาันเป็นยังไง ในการตักน้ําให้เต็มมันจะเต็มได้แบบไหนนี่ถ้าเรายังไม่เคยตักเรายังไม่เคยรู้จักกระป๋องเราก็หนักใจแต่ว่าเห็นสภาพของกระป๋องแล้วดูวลูกมันไม่โตนักเพราะจะยกไหวสําหรับตัวกระป๋องจริงๆเบาไม่หนักถ้าตักน้ําให้เต็มมันก็ไม่หนักมากนักเพราะจะแบกหามเอามาได้ แต่ว่าถ้ากําลังกายของเรายังไม่ดีพอก็บรรพยายามตักทีละน้อยอยครั้งแรกอย่าเพิ่งให้เต็มกระป๋องตักก็มายกพอแค่พอกําลังแล้วก็เดินไปถึงจุดหมายปลายทางที่บุคคลสั่งเขาสั่งไว้เมื่อทำอย่างนี้จงคล่องตัวรู้สึกว่ากำลังดีขึ้นสามารถจะเดินได้สบายมีไม่มีความหนัก,น,กนักก็เพิ่มน้ำให้มากขีนิดหนึ่ง ทำอย่างนี้เรื่อยๆไปโดยไม่ละวิทยาอุตสาหะหมั่นเพียรทำเป็นปกติในที่สุดน้ำเต็มกระป๋องเราก็หิ้มหิ้วไปหาจุดหมายปลายทางได้โดยไม่ยากนักเมื่อหิ้วน้ำเต็มกระป๋องไปได้แล้วก็ต้องหัดหิ้วให้คล่องให้มีความรู้สึกว่าน้ำในกระป๋องนั้นเป็นของไม่หนักสำหรับเรา คิดว่าจะตักน้ำเมื่อไรให้เต็มกระป๋องแล้วเ,เดินไปหาจุดหมายปลายทางเมื่อไรไปได้ทันทีโดยไม่มีความหนักใจมีการคล่องในการใช้กระป๋องในเมื่อเราใช้กระป๋องลูกแรกได้ชั้นใดกระป๋องอีกเก้าลูก่งมีสภาพเท่ากันเหมือนกันมีจริยาอย่างเดียวกันเปลี่ยนกันแต่สีสันวันณนะเท่านั้น ถ้าเปลี่ยนหูหิว้วการใช้หูหิ้วต่างกันนิดหน่อยแล้วก็สามารถจะทําได้เช่นเดียวกันข้อนี้มีประมาณชั้นใดแม้กระสินทั้งสิบรายการก็ไม่กันแต่หากว่าท่านนักปฏิบัติมีความเข้าใจและมีความชานาญในกรสินกองใดกองหนึ่งแล้วอีกเก้ากองเป็นของไม่มีความสําคัญ พราว่าทุกกองแต่ละกองอีกเก้ากองเราสามารถจะบังคับจิตคิมคุมกระสินกองนั้นๆให้เข้าถึงฌานสี่ได้อย่างช้าภายในเจ็ดวันทุกกองฟังอย่างนี้ก็รู้สึกว่าไม่หนักนี่แต่นี่มาเรามาว่ากันถึงฌานของกระสินสิกก่อนฌานของกสินและฌานของอะไรก็ฌานอย่างเดียวกันก็คือมีอารมณ์อย่างเดียวกัน ถ้าเราเคยฝึกกระสินกองใดกองหนึ่งในวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งในวิชาสามมาแล้วจนกระทั่งสามารถใช้วิชาสามได้คล่องแคล่วตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนั่นเป็นอนุว่าอารมณ์ของเราเข้าสามารถใช้กระสินเป็นชานสีได้โดยฉับพลันเป็นของไม่อยากตายเศ้ามาตามลำดับอันนี้เป็นของไม่อยาก นี่สมมติว่าเราไม่ต้องการวิชาสามเราต้องการอย่างเดียวคืออภิญญา6หกโดยเฉพาะอย่างยิ่งอภิญญา6หกในเตโชกสิงก็ดีโอทาเตกสิงก็ดีอาโลก็สิงก็ดีทั้งสามอย่างนี้ถ้าทำถึงแล้วก็มีทิพยิยจุกุญแจ่มใสและมีการคล่องตัวดีกว่า ตัวทิพย์ุยานาธรรมดาก็มีความเข้มข้นกว่าที่จะไม่กล่าวถึงตอนนี้ก็เกรงว่าท่านจะสงสัยว่ารรําไมายพิญญาหกนี่จึงไม่มีจึงไม่สามารถจะได้ทิพยจุกาจานได้วความจริงนอกจากทิพยจุกาจารแลนอทิพโสติตยานคือมีหูเป็นทิพย์ก็ได้ด้วย แล้วแถมแสดงนิสต่างๆก็ได้ด้วยนอกจากนั้นก็ได้เหมือนกับวิชาสามทุกอย่างเป็นอันว่าความสามารถใดๆในวิชาสามเราทำมิญญาหกได้เราได้ดีกว่านั้นได้ทั้งหมดแลวก็ได้มากกว่านั้นได้ดีกว่านั้นการไปเที่ยวสวรรค์การไปเที่ยวนรกไปเที่ยวพรหมโลกไปพื้นที่ต่างๆ ไม่ต้องถอดแต่อภิสมานในกายไปก็ได้ไปทั้งกายเลยก็ได้แต่ถอดแต่อภิสมานในกายที่ไวจิตคือกายในไปก็ได้อันนี้มันเป็นเรื่องตามเรื่องของเราตามที่เราจะต้องการนี่มาพูดกันถึงเรื่องกสินกสินนี่ความจริงฝึกก็ไม่อยากนะักก็เป็นกรรมฐานหยาบมีภาพสําหรับดู พูดเรื่องเดียวก็พอเฉพาะปฐวีกระสินก็สินดินดินที่เราจะมันเพ่งดูแล้วก็ใช้ดินสีอรณุณือมีสีแดงแต่ความจริงเราจะชอบกระสินกองใดกองหนึ่งก็ได้ไม่จําเป็นต้องขึ้นปฐวีกระสินก่อนกระสินกองไหนที่เราชอบใจเราเราชอบใจมากทํากองนั้นก่อน อไม่จำเป็นต้องขึ้นตามลำดับทำให้ขึ้นถึงชา้นสี่ตัวอย่างพระลูกชายช่างทองในสมัยองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านี่จะพูดแบบอื่นก็จะหาว่าเอาเรื่องของอาจารย์องค์นั้นมาพูดเอาเรื่องของอาจารย์องค์นี้มาพูดแต่ความจริงเรื่องราวของอาจารย์ต่างๆท่านมีถมไปปัจจุบันก็มีคนที่ได้ปัญญาหก นี่ที่พูดอย่างนี้แล้วก็อย่าไปหาว่าอาตมาได้พิญญาหกเสเองแหละอาตมาบอกแล้วว่าท่านที่ได้พิญญาหกปัจจุบันก็มีนี่จีย้อนกลับมาถามว่าคนที่จะรู้ว่าคนอื่นได้พิญญาหกก็แสดงว่าบุคคนนั้นได้พิญญาหกถ้าการอย่างนี้มันเป็นเรื่องของใช้จิตดูจิต แต่ที่เราไม่รู้ด้วยอาการอย่างนี้ก็ดีรู้ด้วยจากอาการของท่านที่แสดงออกซึ่งเราจะพอเข้าใจกันได้ว่าลักษณะของคนธรรมดาไฟาสุขวิปัสสโกก็ดีมนุษย์ธรรมดาก็ดีไม่สามารถจะทําอย่างนี้ได้แต่ท่านผู้นั้นรู้อย่างนั้นได้เป็นวิสัยคุวิชาสามอันนี้เราพอสเกิได้การจะทาบางอย่าง ซึ่งวิชาสามทำไม่ได้แต่ว่าท่านทั้งหลายทำเกินไปกว่านั้นไปก็แสดงว่าท่านได้ปัญญาหกอย่างนี้สมัยนี้มีอยู่แต่ว่าท่านอยากจะรู้ว่าใครเป็นพูนได้ก็ไปถามพูนนั้นท่านเองนาตมาไม่สามารถจะบอกท่านได้ว่าใครเป็นพูนได้แต่ว่าทราบว่ามีตัวตนก็ยังมีไม่ต้องเอาคนตายมาพูด แต่ไปไล่เบี้ยกับท่านท่านไม่ยอมรับจะว่ายังไงลีลานี่คนเขาจะหลายเขาจับกันมาได้หลายท่านแล้วคนที่ทรงอภิญญาไม่จําเป็นจะต้องเป็นพระเสมอไปจะเป็นเองก็ได้เป็นเถงก็ได้เป็นชีก็ได้เป็นครวัตมีผมยาวๆนุ่งกางเกงกินข้าเย็นมีลูกมีเมีย อุบาสีกาที่มีผัวมีลูกเขาก็ทํากันได้เพราะเป็นชานโลกีทําไมเขาจึงได้ก็เพราะว่าเขาเป็นคนจริงเขามีอธิบายครบคือชันทะความพอใจในกิจที่เขาจะพึงทํานั้นเขาไม่ละความพอใจไม่มีการท้อถอยวิริยะมีความบากบันมันเพียน ไม่ย่อท้อตัวประสักจิตตะตั้งใจไว้เสมอว่าเราต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จมีมังสาใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงว่าก,การทำอย่างนี้มันถูกหรือมันผิดแล้วลผลที่เกิดมาประเภทนี้เพราะอาศัยเราใช้อารมณ์อะไรเขาจะไม่ลืมอารมณ์นั้นจะไม่ลืมจริยานั้น รวมความว่าคนมีอิทธิบาททั้งสี่เลการคือชันทะความพอใจวิทยะความเพียรจิตตะจดจอ่อจิตใจจดจอ่อในสิ่งนั้นมีมังสายใช้ปัญญาเป็นเครื่องประกอบตลอดเวลาคนประเภทนี้ทำอะไรก็สำเร็จเจะว่าแต่พิญญาหกที่เป็นฌานโลกี เลวิชาเรื่องสองในวิชาสามที่เป็นฌานโลกีห้านาวิชาอวิญญาหกที่เป็ฌานโลกีที่บรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายถือว่าเป็นของเด็กเล่นถ้าจะเทียบกับนักเรียนนักศึียสายเขาก็ถือว่าขั้นประถมปีที่หนึ่งเท่านั้นยังมีความรู้ยังมีความสามารถไม่มาก ของขีปาติ๋วเท่านี้ทําไมล่ะคนที่มีที่บาทสีจะทําไม่ได้เพราะท่านได้มีที่บาทสีอยากจะเป็นมรสดาบันเมื่อไรก็เป็นได้อยากจะเป็นพระศิธาคามีเมื่อไรก็เป็นได้อยากจะเป็นพระนาคามีเมื่อไรก็เป็นได้อยากจะเป็นพระราหันเมื่อไรก็เป็นได้แต่ไปถามท่านว่ายากไหมท่านก็บอกว่าไม่ยาก เาอของที่เห็นรักเ้อมีอารมณ์ใจรักก็ฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหมดการการทบกระทั่งประจนกับอุปสรรคถือว่าเป็นผลที่จะพึงได้งานใดไม่มีอุปสรรคงานนั้นถือว่าไม่เป็นงานนี่ฟังไปแล้วก็คิดไปด้วยนี่เราจะมันนั่งเริ่มต้นเอากระสินอะไรดีเอาเตเอาโลหิตตกระสินเถอะเพราะว่า ไปเอาของคนนั้นมาพูดเอาของคนนี้มาพูดเราเอาของพระพุทธเจ้ามาพูดกันพระลูกชายในาช่างทองนด้บวชกับภาสารีบุตรมาสิ้นเวลาสามเดือนภาสารีบุตรเห็นว่าเธอเป็นคนหนุ่มเป็นคนสวยแล้วก็เป็นคนรวยคิดว่าจะยุ่งเรื่องเพศตรงกันข้ามมากอารมณ์จยคะ้องในเรื่องนั้น ท่านจึงให้เอาสุปรกรรมมานกับกายกตานุสติเป็นอันว่าสามเดือนไม่มีผลสําหรับพระองค์นั้นต่อมาเมื่อออกภาษาแล้วภาษานิบุตรภาษานิบุตรพาไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบาิทแก้วเมื่อพระพุทธเจ้าพิจารณาแล้วว่าพระองค์นี้เป็นคนมีโทสะจริตเป็นตัวนํา ต้องให้กระสินสี่อย่างคือกระสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวอย่างใดอย่างหนึ่งจึงจะเหมาะกับจริตของเธอจากนั้นระพุทธเจ้าจึงให้กระสินสีแดงที่เรียกกันว่าโลหิตกระสินไอโลหิตะก็ะแปลว,ว่าสีแดงเอาดอกอดีฐานดอกบวัวทองคําเป็นสีแดงหมอบให้แกตเธอ แล้วบอกให้เธอไปที่กองทรายหน้าวิหารเอาก้านบัวปักลงไปบนกองทรายทำทรายเป็นกองมุนขึ้นแล้วก็ปักก้านลงไปสั่งให้ลืมตาดูดอกบัวจำสีแดงไว้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงถ้าภาพนี่มันเลือนไปจากใจลืมตาดูใหม่ดูจำได้แล้วก็หลับตานวิธีนี้เป็นวิธีที่ ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านได้ดีเธอก็ปฏิบัติตามนั้นขณะที่หลับตาก็นนึกว่าสีแดงสีแดงสีแดงทำไปลืมตาบ้างหลับตาบ้างว่ากันอยู่ครู่หนึ่งพอเดี๋ยวจิตก็จับสภาพสีแดงได้เป็นปกติจิตก็หมดอารมณ์สาสเมื่อจิตมีอาการทรงตัวอารมณ์สมาธิดีขึ้น สีแดงก็กรกลายเป็นสีเหลืองทีละน้อยดละน้อยยี่แท้ก็เหลืองมากเหลืองปนแดงต่อไปแดงหายไปเหลือแต่เหลืองต่อไปเหลืองก็คลายตัวเป็นขาวเป็นนวลขึ้นมาในที่สุดก็เป็นสีขาวปกติทั้งหมดและหลังจากนั้นจากขาวแล้วก็เป็นปลกลายพึิกแพรวคลาวคล้ายๆกับกระจกเงาที่ทองซองแสงอาทิตย์สะท้อนแสงอาทิตย์ จิตก็ทรงอารมณ์แนบนิ่งสนิทมีจิตเป็นเอก,กตารมเกาเมฆอารมตอนนี้ไม่รู้สึกว่ลมให้ใจปรากฏแต่จิตทรงอยู่แบบสบายภาพกระสินที่เป็นแปลกายปรากฏเฉพาะนาอย่างนี้เรียกว่าชาันสีเธอหลับตามันดูแล้วก็ลืมลืมตามันดูแล้วก็หลับตาลงไปาภาพของแพรวพราวของกสินนั้นก็ยังปรากฏอยู่ ตอนนี้องค์สมเด็จพระบรมครูพิจารณาดูว่าโอโนา๋นอเวลานี้เธอเข้าถึงชาตที่สีแ่แล้วและองค์สมเด็จพระบดีเทพแก้วก็เลยช่วยเธอให้เป็นพระหันตอนนี้เราไม่พูดกันเรื่องชาตสี่ของเกสินเป็นอนุวาจะเป็นเกสินอะไรก็ตามถ้าเรานั่งเพ่งภาพเพ่งนอย่าลืยมจะไปลืมตาแป๋วเพ่ง อย่างนี้คนมาบอกก็ไม่เพ่งภาพพระฉันต้องแสบตาอย่างนี้มันเลยครูแล้วครูไม่ได้สอนแบบนั้นครูสอนได้เพียงบอกว่าลืมตาดูภาพให้จําได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพแล้วให้จําภาพของภาพนั้นไว้ได้ใน,ใ,นใจไว้ในใจให้ได้ให้ทรงตัวถ้าเรามารันเลือนไปก็ลืมตาดูใหม่ลืมตาแล้วก็หลับตานึกถึงภาพนั้น เมื่อภาพนั้นยังเป็นภาพนั้นเป็นปกติทรงตัวอยู่ท่านเรียกว่าอุกหะนิมิตแต่ว่าเป็นอุกหะนิมิตยังต่ำๆต,ต่อมาภาพนั้นก็แยกกลายมาเป็นสีขาวจาัดขี้อดละน้อยๆน้อยๆน้อยๆจึงทั้งแรว่รวๆเป็นประกายพริกมีอารมณ์สงัดหูได้ยินเสียงภายนอกชัดแต่ไม่รำคาญในเสียง อารมณ์ยังภาวนาอยู่เช่นปฐวีกสิงก็ภาวนาว่าปฐวีกสินังแล้วก็เช่นนาอโปกสิงก็จิตใจก็คิดว่าอาโปกสินังเป็ยวโยกสิงก็คิดในใจว่าวายโยกสินังเตโชกสิงก็คิดในใจว่าเตโชกสินังโลหิตกสิงก็คิดในใจว่าโลหิตเกสินัง ปีตกกสินกสินสีเหลืองก็คิดในใจว่าปีตกากสินังกรกสินสีเขียวก็นึกในใจว่านีละกสินังกสินสีขาวก็นึกในใจว่าโอทายกสินังแต่กระสินแสงสว่างก็นึกในใจว่าอาโลกสินังถ้าก็เพื่งพิจารณาอากาศก็ะพีพิอนึกในใจว่าอากาศกสินงาเป็นต้น นี่นึกถึงภาพนั้นด้วยแล้วก็นึกถึงคำภาวนาเรียกชื่อนั้นไว้ในใจด้วยช่วยอาการทรงจิตให้มาทรงตัวอรบรนดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาและบรรดาท่านเพะโยคาวาจรทั้งหลายเรื่องกสินถ้าจะว่ากันไปเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดแล้วสหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ภูนผลจงมีแดบ,บรรดาท่่นพุทธศาสนิกนชนผู้เป็นสาวกองค์สมเด็จพระจินวรบรมศาสาสัมมาสัมพุทธเจ้าทำใดที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทสมรุ้แล้วขอทุกท่านจะมรุทำนั้นโดยฉับพลันเถิดสวัสดี